เจ้าสิพาผู้ใดเป็นคนปลูกอันนี้คืองามแท้
เว้าดังบ่ได้แม่
<laughs> ป้าเราเอ็ดแบบนี้เนาะคักแท้เนาะเอามาแซมเทื่อละต้นนี่ติ
แม่นบงเอา
สวัสดีครับผมบ่าวรันนี่ออนทัวร์ครับผม ก็ อี พี นี้ครับผม หลังจากที่บ่าวรันนี่เดินทางมาลาวเนาะก็
ได้
คืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับ สาวลาวก็เลยจะจัดเมนูเด็ดให้นะครับตอนเย็นนี้น่าจะเป็นเมนูลาบเป็ดครับผมนี่
อืมลาบเป็ด
สาวลาวก็เลยพามา
มาเด็ดจริงๆเมนูเด็ดจริง <laughs> เด็ดผัก
แม่ กำลังมาเด็ดผักครับผมจะเอาไปทำเอ่อเมนูเย็นนั่นแหละนะครับ
อืม
นี่เดี๋ยวมาชมแปลงผักกันนะครับผม
สาว เอาบ่บงเอาก่อนเดียวเดี๋ยวมันสิลาย
มา
<laughs> มันสิโหลนไหม
อ่าเดี๋ยวมาชมแปลงผักครับผม อันนี้เป็นผักที่แม่เพิ่นปลูกไว้เนาะ แม่นบ่หรือปลูกเอง
แม่น
อ๋อแม่ปลูกนะครับ
แม่
เคยมารดน้ำอยู่บ่
บ่
ไม่เคยอีกอ๋อ เคยแต่มาเด็ดผักนะครับ แม่นบ่
แม่นเลี้ยว
ป้านี่ครับแม่เพิ่นปลูกผักไว้เนาะ
เคยแต่มาเก็บกิน
อ่า
บ่เคยปลูกเอง
อืมนี่สาวผู้พันก็ไม่เคยปลูกเนาะ
แม่น
<laughs> มาเก็บอย่างเดียวนะครับ
ว่าสิปลูกขายอยู่
อ๋อ
มาซื้อเด้อเด้อ
ป้าผักก็งามเนาะคนก็งามนะครับ ป้าชุดมาแต่วัดยังไม่เปลี่ยนอยู่นะครับนี่นะ
โอ้ย เปลี่ยนลายสูตรลายขั้นสัก
เมื่อเช้า อี พี ก่อนหน้านี้เนาะก็พาไปเที่ยววัดทำบุญนะครับ ที่วัดพระธาตุอิงฮังนะครับ ก็เพิ่งจะกลับมาตอนบ่ายสามนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วเนาะ ก็จะเริ่มทำเมนูเย็นแล้วนะครับ โอ้สวนผักนะครับ เยอะมากเนาะ สาวผู้พันเสียเอาเมดแปลงเลยบ่
แม่น
อืม
สาวผู้พันสะออน
เดี๋ยวขอเอากลับไปกินอยู่ไทยบ้างเนาะ <laughs> ไม่อยากให้แม่ให้แม่ชิม
ฟ้าก็หุ่งเต็มอยู่บนนั้นนะ
ผักฝั่งลาวจะอร่อยเหมือนฝั่งไทยหรือเปล่านะครับ
เต็มยังน่ะ
แต่ยังว่ามันกลมอุดรูด
อืม
มักยาวอาดลาดยังว่าอยู่
อืม รองเท้าคือบัวเข้ากับชุดเลยนะ
โอ้ย
ไปไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนไปเร็วๆอืม
นั่งใกล้ๆอันนั้นเนี่ย
เอาคนละมุมเพราะว่า
บอสิเอาไปนั่งโฮ
มาเร็วๆ
เดี๋ยวค่อยทายตอนนั้น เก็บผักก่อน
อย่าเด็ดหญ้าให้บารานี่กินนะ เอาแต่ผักนะจ๊ะ
เอาหยาอยู่บ่
อันนี้ตอนนั้นนี้
หญ้าไม่เอาเด้อนะครับ บารานี่ไม่ใช่วัวควายนะ
เออได้ที่ใบเดียวสาวพัน
โอ้ยเดี๋ยวที่ระบายก็บ่ได้จักเทื่อแล้วเนาะ
ได้ไปสั่นละ
อ้าวมีแต่ผักงามๆเนาะอู้
ผักกระงามโคตรกระงามบะเดี๋ยว
กินให้หมดได้อย่าเด็ดเหลือได้แม่หายนะครับผม
ข้อยสิลักเอาเมื่อกิน
อืม แม่เพิ่นรดน้ำทุกวันนะครับนี่นะ
เอาเลยบ่แม่นเฮาปลูก
มาบารานี่จะเด็ดช่วยนะครับ กลัวสาวตาดำจะเด็ดหญ้าไปให้กินด้วยนะครับนี่มา
เด็ดเป็นอยู่บ่วันนี้
เด็ดช่วยดีกว่านะครับ แหม
แค่เดียวว่าลกเป็นต้นเลย
ฮะ เออลกเอาเลยเนาะ
เออลกเลยกำมันกำดึงเลย
ลกเลยบ่ อืม เออปลูกกินเองปลอดสารพิษเนาะ แต่ไม่ปลอดคนข้างบ้านนะครับเพราะว่าคนทางบ้านจะแอบมาขโมย
อืม
แม่นบ่
บ่มี
โหอยู่ลาวไม่มี แต่บ้าน
ถ้าอยู่ไทย
อยู่ไทยนี่โอ้โห
แต่บ้านบารานี่ก็คือปลูกบ้านเดียวกินหมดคุ้ม
แม่นคือ
เออ
อยู่ไทยนี่ปลูกหน้าบ้านเนี่ยชาวบ้านจะไม่ค่อยปลูกนะครับจะมาขอเอา
<laughs> มาขอเอาบ้านบ่าวรันนี่
ปลูกเยอะก็ขอเยอะนะครับ มีผักเดียวดิบ่
น้ำฮดจะได้สาตัก
มีอีกกี่ผัก
พอแล้ว
ตักน้ำมาบอลหรือใดมา
ตักเอาบ่ตักน้ำมาบ่
ลากสายใดมา
อ๋อนึกว่าตักหาบเอา
ลากมา
บ่บ่บ่
ลากใดมาเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ป้าตังหามนี่เถอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่าวรันนี่จะมาทำคะแนนกับ เอ่อเมทัลซะหน่อยเนาะ
พ่อพ่อบ่
ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็มารดผักด้วยนะครับ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเอาพอ
พอละ
ตายละ
พอแล้วบ่
พอ
เอาน้อยแทะ เป็ดตัวบักใหญ่ดิ พอแล้วบ่
มันก็บ่เป็นลาบเป็ดมันก็เป็นลาบผักว่ะ
<laughs> ลาบผักเอาไปทำส้มผักด้วยเนาะเอา โอ้ผักหอมกับผักหอมบัวนะครับ
อันนี้คือปลูกกินแม่นบ่
แม่น
ปลาไปเลยไปเลย ไปเลย เอากล้องก่อน
ได้ละ
มามาชมสวนผักครับผมหลังจากที่เก็บผักเสร็จแล้วเนาะ นี่ปลูกผักไว้เยอะเลยนะครับข่าตะไคร้ข่ามีไหม
บ่มีสวนเทิงมีสวนนี้บ่ได้เอาลงมา
อ๋อ อ๋อมีสองสวนนะครับวันก่อนบอลนี่ไปเก็บผักกาดอีกสวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปนะครับเอานี่เอา บอลนี่เห็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมนี่อ่ะ ฉันแคร์เธอนะ
โอ้ดอกแคบ่นี่
นี่ <laughs> มีดอกแคด้วยนะครับ อันนี้ผักบัวอย่างตัวนี้นะ ผักบัวอะไรตัวนี้
ผักบัวเลย
อ๋อผักบัวเลย ไม่ใช่ผักบัวลาวบ่
บ่
ไม่ใช่ผักบัวลาวนะครับนี่ ต้นพริกก็มีนะครับ
ผักบัว
ต้นพริกก็
ผักบัวใหญ่ๆน่ะ หัวใหญ่ๆน่ะ
อ๋อกินหัวบ่หรือว่ากินก้าน
ที่เขาขายในตลาดนะหัวใหญ่ผักบัวแดงนะ
อ๋อผักบัวแดง อันนี้ต้นพริกนะครับพริกต้นมะเขือ ต้นมะขามก็ปลูกบ่
บ่ขึ้นเอง
อ๋ออันนี้
แล้วก็สีไว้ให้มันใหญ่
อ๋อ มันมากับขี้วัวบ่
แม่น
นี่เพิ่นปลูกไว้ตั้งเยอะนะครับ ว้า ปลูกเยอะมากนะครับอันนี้ผักสลัดเนาะ
ขายอยู่บ่บักหุ่งนี่
สาวผู้พานตำบังหุ่งบ่ ตำบังหุ่งอยู่บ่สาวผู้พาน <laughs> กำลังไปดูธุรกิจมืดฝั่งนั้นนะครับ ไม่ตำเนาะ ไปไม่ตำครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีแผนการเดินทางจะเอ่อไปเที่ยววัดอีกเนาะเพราะว่ากลัวเจ็บท้องครับผม แล้วแม่เอาน้ำที่ไหนรถนี่นะ
เอาลากมาแต่เทิงพุ่นเดะสายใดลากมา
ปลาเอาสายยางแต่บนบนได้ตักน้ำตรงนี้บ่มาพาไปเบื้องด้านหลังเนี่ย
บ่ บ่บ่บ่เอาน้ำ
พาไปดูด้านหลังหน่อย เลี้ยงปลาอะไรด้านหลังนะ โอ้ยปลูกผักตั้งเยอะนะครับนี่อันนี้ต้นมะเขือเทศก็มีนะครับนี่ โอ้อันนี้สระปลานะครับ <laughs> คุณอันกับสาวภูพานชวนบ่าวรันนี่มาตกปลาอยู่ครับผมอันนี้น้ำลึกมาก กี่เมตรน้ำนะน้ำลึกกี่เมตร จักเม็ด
ประมาณสิบ
ฮะ
ประมาณสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำคือลึกแท้
วิดหัวได
ป้าโอ้ย
ก็สิประมาณสามสี่เมตรไป
โอ้ยสามสี่เมตร นี่มิดหัวเนาะนึกว่าสิบเมตร
ค่ะเอาขาเฮาไหลแต่ขั้นมาลงไปก็ต้องฮอด
อ๋อ นี่อันนี้คือด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับผมอันนี้เป็น อ่าเตา เตาถ่านเนาะ อันนี้อันนี้พ่อกับแม่ทำขายบ่
แม่น บ่เฮ็ดไว้ใช้เอง
อ๋อทำไว้ใช้เองนะครับนี่ วัวเดี๋ยวมีกี่ตัว
สิบสาม
สิบสามตัวนี่แสดงว่าอ่าตอนกลางวันเนี่ยเลี้ยงวัวด้วยนะครับสามารถ อ่ารู้นะครับว่าวัวมีกี่ตัวนะถ้าคนไม่เลี้ยงก็จะไม่รู้เนาะ
แม่น
นี่หลังบ้านสาวตาดำนี่กว้างขวางมากนะครับกว้างมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นแปลงผักอีกแปลงหนึ่งเนาะ อี พี ก่อนหน้านี้ที่เราไปตัดต้นกล้วยงานลอยกระทงอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมมีสองแปลงนะครับ นี่ ไปตลาดจะไม่ค่อยชอบซื้อผักนะครับเพราะว่าอ่าเพื่อนปลูกผักเองนะครับ อืม ป้าเผื่อจะรดน้ำเสร็จนะครับนี่นะ น่าจะวันละสองชั่วโมงเลยนี่ผักสลัดเอาบอ เดี๋ยวเอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน
บ่ จ้า น้อย
ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ
แม่
เอามารอบหน้าบารนี่ได้ได้กินแน่นอน
อันนี้ในพักอันตั้งสายได้
หึ
พักขึ้นสายได้นี่
ขึ้นชาย อ๋อ มารอบหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไว้ไปขาย
รอบหน้าก็ได้กันนะครับ <laughs> มันยังไม่โตเนาะ อันนี้ปลูกขายด้วยเนาะ
อ๋อ
ขายน้ำเหรอ
บ่ไว้กิน
ไม่ได้ขายนะครับ อืม ไปพาไปดูด้านหลังหน่อย นี่เดี๋ยวให้สาวตาดำพาเดิน ชม หลังบ้านกันแล้วกันวันนี้ครับผม โอ้นี่เตาครับผม เตาถ่านนะครับนี่นะบารานี่มาเมื่อวานก็ ว่าจะเอาฟืนลงช่วย <laughs> พ่อเพิ่นอยู่นะครับกำลังเอาลงเนาะก็เหนื่อยๆเมื่อวานก็ลงจะเสร็จพอดี
อันนี้สอบละ ฮู้บ่เท่าใด
จักบาท
สอบหนึ่งสาวหาพัน
สาวหาพันเป็นเงินไทยจักบาท ยี่สิบห้าพัน
ห้าสิบบาทบ่
ห้าสิบบาทโอ้ถือว่า อืมถูกนะ ถือว่าถูกนะครับ
ถือบ่
อยู่ไทยนี่กระสอบละร้อยแปดสิบแต่เป็นกระสอบใหญ่
เออ
อืมอืมราคาเท่ากัน แต่
แต่เก่าหันสอบหนึ่งสิบพันได
อ๋อสิบพัน
สอบละเก้าบาท
ป้าก็ถือแท้
หากันมาขึ้นปีนี้ล่ะ
เนาะ ราคาดีนะครับแต่ว่าอ่าบารานี่ว่าจะซื้อกลับไทยอยู่ <laughs> ไม่ได้นะครับผมอ่าเป็นอ่าเป็นเป็นของห่วงห้ามเนาะ เป็นพรบของป่าไม้นะครับ โอ้ด้านหลังนะครับอันนี้เป็น อันนี้สามารถทำสวนได้ทั้งหมดนะตรงนี้นะ เนาะเอาไว้เลี้ยงวัวนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นทุ่งนานะครับ อืม บารนี่ก็เดินมาไม่ไม่ถึงสิบครั้งนะครับมาตรงนี้นะ มาก่อนหน้านั้นก็มาตกปลากับพี่เขยเพิ่นอยู่นะตรงนี้นะ นี่พี่เขยเพิ่นก็กลับไปทำงานที่ไทยเนาะ อยู่จังหวัดอะไรนะพี่เขยนะ
อยู่ชุมพร
อ๋อพี่เขยไปทำงานอยู่ชุมพรนะครับ ครอบครัวเพื่อนเนี่ยจะมีอ่าพี่สาวเนาะ แม่นบอกมีพี่ชายไหม
บ่มีมีแต่เอื้อย
ไม่มีนะครับ นี่ด้านหลังเป็นทุ่งนานะครับ บารนี่ก็มาไม่ทันนะครับปีนี้ว่าจะ มาเกี่ยวข้าวช่วยสาวตาดำอยู่มาไม่ทันนะครับนี่ นาข้าวมีกี่ไร่นี่นะ
โอ้บ่หลาย
พันสองไร่บ่
ฮะ ฮอดบ่
สองสามไร่บ่
ประมาณสามปะ
นี่บารนี่มามาทานข้าวแล้วรู้สึกว่า ข้าวอร่อยนะครับแล้วก็หอมด้วย รอบนี้บารนี่ว่าจะขอพันข้าวกลับไปทำพันธุ์ที่ไทยอยู่นะครับเพราะว่าข้าวที่หอมมาก ที่สระเลี้ยงปลาอะไร
ปลานิลแล้วก็ ปลาปาก
อือฮึโตหรือยังพอกินหรือเปล่า
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วนะครับ
ปลาเกล็ดแลบหั้นโตประมาณห้าโลก็มีแล้ว
อ๋อปลาเก็ดแลบก็คือปลาจีนป่ะ
แม่นอ๋อปลาเกล็ดน้อยๆนะ
หรือปลาอะไร อืมน่าจะปลาจีนหรือเปล่า เนาะ บาร์นี่ไม่กล้าตกปลานะครับช่วงนี้ <laughs> หนาวนะครับอากาศเย็นนะครับ ลมพัดไววอเย็นมากนะครับ ไปทำเมนูเย็นกันนะครับ โอ้วันนี้พาเดินชมหลังบ้านนะครับ อันนี้เสียดายเนาะขุดตั้งลึกนะครับ แต่ก่อนดินมันสูงป่ะ
แม่นหาก็มาจกลงหว่างปีใดนี่นะ
อืม เนาะเสียดายดินอยู่ดิ ถ้าอยู่ไทยเสียดายดินไหม ขุดเป็นนานะครับเป็นนาข้าว โอ้ ฝั่งสองคนฝั่งโน้นไป <laughs> ดูแล้วครับผม มากางเต็นท์ไหมคุณอัน ไปเดี๋ยวไปทำเมนูเย็นครับผมจะทำเมนูอะไรนะเย็นเนี่ย
ลาบเป็ด
ฮะ
ลาบเป็ด
เป็ดเอามาแต่ใส่
ซื้อ <laughs>
ซื้อมานะครับโอ้ถึงว่าเอาเป็ดตัวเองเนาะ
โอ้บ่มีตายไปแล้ว
แม่บารานี่เห็นอยู่สามสี่ตัว
ว้าย ไปเลี้ยง
เห็นปะ อ๋อเอาไว้เลี้ยง <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเนาะเดี๋ยวจะให้สาวตาดำพาแกงหน่อไม้นี่กอหน่อไม้เพื่อก็มีนะครับนู่น
หลาย
มีบ่หน่อไม้มีบ่
บ่ยากไปหาไกลได้นี่
อืมไม่ต้องซื้อนะครับเห็นไหม อ่าพ่อเพิ่นเป็นคนขยันเนาะทำทุกอย่างนะครับนี่ ผักสวนครัวเต็มนะครับผมหน่อไม้ก็มีนะครับ มีหน่อบ่หรือจะมีแต่แหนงช่วงนี้
มันแห้งแล้ว
อ๋อช่วงนี้เป็นช่วง
มีแต่แหนง
อ่าหน้าแล้งนะครับจะมีแต่แหนงหน่อไม้เนาะ
มีแต่แหนง
นี่อันนี้คือเถียงนานะครับเถียงนาจะอยู่หลังบ้านเลยนะครับ มานอนสักคืนบ่เฮา
นี่
อืม
ยันผี
กลัวผี โอ้ยผีจะใส่มี อ๋อนี่นี่นี่หน่อไม้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไร
งัวกัดหน่อไม้บง
หน่อไม้บง เอ้ยแกงหน่อไม้บ่พรุ่งนี้ปะ ดูก่อนเนาะถ้ามีเวลาเดี๋ยวแกงหน่อไม้นะครับโอ้หน่อไม้เยอะเลยนะครับตรงนี้ ป้า ที่เป็นกว้างขวางมากนะครับ นี่ ใครมาผูกเปไว้ตรงนี้
สาวตาดำเอง
อืม สงสัยมานั่งคอยบ่าวรันนี่นะครับเวลาคิดถึงเนาะ นี่
เป้ห้างแล้วล่ะ
เปเอาไว้เอาไว้นอนพักผ่อนตอนกลางวันนะครับ ไปวันนี้หิวข้าวแล้วนี่ ป้าให้พาเดินชมก็พาเดินชมจนค่ำนะครับ ไป
ไปกลับ
พ่อหรือยังผักนะ ผักกาดเดี๋ยวเอาบ่
แล้ว บ่เอา
เอา ผักกาดบ่เอาดิ
เอาให้ เอาให้
ไปไปดูแปลงผักอีกแปลงหนึ่งไปกระเทินนะนะครับ เดินลงให้ทั่วเลยครับผมคลิปนี้ โอ้อันนี้เป็นนาข้าวนะครับ แต่ก่อนนั้นจะเป็นที่สูงเนาะ อ๋อเป็นเป็นเนินนะครับผมเป็นเนิน ขึ้นไปนู่นนะอันนั้นเป็นถนนใหญ่นะครับอยู่หน้าบ้านเป็นถนนใหญ่ อันนี้ใช้รถแมคโครขุดนะครับเป็นที่นาเนาะตรงนี้ ป้า
แต่ก่อนก็เป็นเดินเลี้ยงงัว
อืมนาคือหลายแท้
บ่หลาย
นาหลายมากนะครับ บารนี่จะไหวบ่เนาะมาเป็นเขยนะครับ น่าจะไถนาเหนื่อยเยอะเนาะ <laughs> ไปไปไป หนาวแล้วบารนี่หนาวแล้วนะครับ พร้อมทำเมนูเย็นแล้วนะครับ ดีแต่เป็ดซื้อมาแล้วเนาะ
นี่
อืมสบายแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นสระบ่
โอ้ยฟ้าปล่อยอันหอย หอยเชอรี่แต่มันบ่อยู่จักเป็นหยังเอามาเป็นกระสอบมันหักตาย
อ๋อ ปล่อยได้เฉพาะ เฉพาะตอนหน้าฝนเนาะ
นี่
อืม ว้ากว้างจริงๆครับผมมาแล้วนี่ <laughs> เดินไปเดินมาโอ้ไกลเหมือนกันนี่เนาะ ผู้บ้านมาอยู่ทางบนโน้นนะครับ ตอนกลางวันเพื่อนก็เลี้ยงวัวนะครับ สาวตาดำก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับเลี้ยงหลานนะครับ เลี้ยงหลานสองคนเนาะ หลานผู้หญิงกับหลานผู้ชายแล้วก็
นี่
กลางวันเลี้ยงวัว นี่
เลี้ยงก็บ่ยากดอกงัวปล่อยเอา
ปล่อยเอา
ปล่อยเข้าสวน
ปลาเลี้ยงวัวสบายแท้
บ่ได้จูงบ่ได้เอากินน้ำ
ไปค่ำแล้วนะครับนู่นดวงอาทิตย์จะตกดินแล้ว ผู้หลานสาวเพื่อนนะ ตามมาแล้วพุ่นนะ เอามักซิดามากินเนี่ยเร็วๆ ขึ้นมักซิดามากินแน่ นี่ พามาดูแปลงผักอีกแปลงนึงนะครับแปลงนี้จะอยู่หลังบ้านเลยนะครับ นี่จะมีวัวด้วยนะครับนี่นะ กี่ตัวนะวัวนะ
สาม
อืมมาบารนี่จะนับดูนะครับว่าครบหรือเปล่านะครับ ตัวบารนี่หรือเปล่านะครับ ว่ากลางวันเนี่ยเลี้ยงวัว ไม่รู้ว่านับวัวถูกหรือเปล่านะครับ โอ้อันนี้เป็นคอกวัวเก่านะครับนี่นะ ปลูกผักตรงนี้เลยเนาะ
นี่เก็บเอาผักอันนี้นั้น้
โอ ผักงามมากนะครับ มาเข้ามาเร็ว นี่อันนี้ หลานสาวเพื่อนนะครับนี่นะ ลูกพี่สาวเพื่อนนะครับพี่สาวเพื่อนไปทำงานอยู่ไทยนะครับ เอาไหมผักบุ้งนี่ โอ้ผักบุ้งกำลังงามเลยครับ อืม เอาเมื่อวานนี่เราทานจิ้มจุ่มทำไมไม่ไม่เอาผักอย่างนี้ อืมผักตั้งงามนะครับนี่นะ เกือบหมดแล้วเนาะ
นี่นี่อันนี้หวานใหม่ไก่ซะ
อ๋ออันนี้เพิ่งหว่านใหม่นะครับนี่ครั้งก่อนบารนี่มายังมาเก็บผักบุ้งอยู่ตรงนี้อยู่ครับ
อันนี้ดอกแล้ว
ประมาณหนึ่งเดือนก่อนเนาะหนึ่งเดือนก่อนบารนี่มายังเก็บผักบุ้งอยู่ กลับมารอบนี้ผักบุ้งหายไปหมดแล้วนะครับ
เอาฟังยังแบบนี้
วิถีชีวิตยามแลงนะครับมาเก็บผักหลังบ้านแล้วก็ เอาไปทำ <laughs> กับข้าวกินกันนะครับอันนี้เป็นวิถีที่ สปป.ลาวนะครับมีต้นไม้ หลายชนิดมากนะครับอันนี้ก็คือต้นงิ้วเนาะ ที่เขาเอาไปทำเป็นนุ่นเนาะนุ่นหมอนนะครับนี่เห็นไหม ต้นงิ้วก็ยังเหลือเยอะนะครับ
มันก็สิมีคือกันเหรอวะ
ไม่อันนี้ไป ใบมันสิบ่คือกันเนี่ย เห็นบ่
เอาคือสิบ่มีอยู่พุ่นอัน
ว่าใบอันนี้มันสีเรียบ
แต่ว่ามันมีแนวมันอยู่แล้ว
บ่มีตัวนี้พันธุ์นี้บ่ตัวนี้บ่มี
หรือว่าบ่มีปลูกเลย ไม่เห็นมันที่ไหน อาสวนนะ
มามาดูกิจกรรมยามแลงของผู้สาวลาวครับผม นี่ <laughs> เลี้ยงเป็ดตั้งเยอะนะครับ อันนี้ก่อนที่จะเข้าหน้าฝน เป็ดไก่เยอะกว่านี้นะครับ บารนี่นับได้ประมาณร้อยกว่าตัวตอนนั้นนะ มีเอ่อมีโรคเนาะโรคเข้านะครับก็เลยเอ่อเหลือเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นลำเนาะ ลำข้าว
ต้องรำให้หรือเปล่า
คือบลำสะ
ฮะ
ลำข้าวคือบลำ
ห้ามได้
<laughs> ฮัม อ๋ออยู่ลาวเรียกฮัม อยู่ไทยเรียกลำนะครับ ลำข้าว โอ้ เอา ให้เพพันลูกเยอะๆนะครับรอบหน้าต้มให้บารนี่กินด้วยนะครับ <laughs> เป็ดเหลือกี่ตัวนี่เป็ดเหลือประมาณ สามเนาะ สี่ตัว
อันนี้เป็นเทพแม่นบ่
สี่
เป็ดเทพนี่นะ
เป็นเทพคือกินนำกันได้แม่นบ่
หาได้
เห็นบ่ สี่ตัวนี่
ฮะ อันนี้
หนึ่งสองสามสี่
สีดำนี่กินได้แต่สีขาวกินบ่ได้
อ๋อห้านี่ เห็นบ่ เป็ดเทพ
สีขาวต้องต้องไปกินผู้เดียว
แม่น
อ้าวบ่แม่นสีน้ำตาลบ่
สีขาว
อ๋ออันนี้มันเป็นเป็ดเป็ดเอ่อเป็ดกราฟบอกของน่ะ
เป็ดกาบ
เป็ดกราฟนะครับเป็ดกราฟ <laughs> โอ้ยพอเองกับหัวเองเนาะ มาอันนี้เป็นกิจกรรมยามเช้ากับแลงนะครับ หลังจากเอาวัวเข้าคอกนะครับ ก็จะมาให้อาหารไก่ แต่ชุดไม่เข้าเนาะ อันนี้ชุดนี่มาจากวัดเมื่อเช้านะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอยู่นะครับเพิ่นวิ่งไปวิ่งมาทำนั่นทำนี่จนค่ำนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอยู่ อืม ชุดละเปื้อนละเบอนะครับ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะก็ให้สาวตาดำเนี่ยพาชมรอบๆบ้านนะครับว่าปลูกอะไรทำอะไรเนาะพื้นที่กว้างแค่ไหนนะครับเยอะมากๆครับผมวันนี้ยังถ่ายถ่ายให้ชมไม่ทั่วนะครับฝั่งนู้นยังมี สวนอีกนะยังเยอะนะครับไปรอชมเมนู อี พี หน้าครับผมว่าสาวตาดำจะทำเมนูลาบเป็ดอร่อยแค่ไหนไป เดี๋ยวติดตามเป็น อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สบายดีครับ ไปทำเมนูเย็นแล้วเรา